ต้นอะไรก็ไม่รู้ ปลูกกระท่อมที่ยังดีกว่าใบยังเคี้ยวได้ น้ำก็ต้องรด เอ้า ทำไรหนุ่ม ไม่เคยเห็นคนรดน้ำต้นไม้หรือ กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักผมผักไม่เคยคิด
อ๋อพี่ไม่เคยขัดโอเค
เอาแบบนี้เลยนะ ต้นไม้ข้างหลังก็สี่แสนกว่าบาท อาติดคันเท่าไหร่วะของเรา
สี่สองเจ็ดสี่สองเจ็ดอันนี้จัดมาให้เลย
เอาเอาอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า
ปกติขายละสี่ห้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ด
อ่ามีหมด
ขออนุญาต เล่นบอสหน่อยวันนี้ขอขายรถอาติด ราคาเดียวกับต้นไม้บอสสี่สองเจ็ดผมให้สิบคันแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันว่ามีคันไหนบ้างไม่เริ่มต้นแสนนิดๆตรงนี้ก็จะเป็นโชว์รูมใหม่ของเราในอนาคตไม่เกินหกเดือนถึงเจ็ดเดือนเสร็จแน่ เห็นไหมตรงนู้น อาติดทั้งนั้นวีออสก็มีผสมปนเปอยู่แต่เดี๋ยวจัดให้สิบคัน นะครับกับราคา สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้าอยากรู้ว่าคันไหนไปดูกันดีกว่าครับ อาณาจักรใหม่ใหญ่ที่สุดในหนามแดงกับรถมือสองกรุงเทพเพอร์เฟคคาร์วันนี้นะพิเศษเลยที่ผมจั่วไว้ กับอาติสสิบคันราคา สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท และใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นไม่เก็บเพิ่ม นะครับใครอยากรู้ว่าเป็นรถคันไหนแบบไหนบ้างเดี๋ยวผมพาลงไปชม นี่ก็เป็น อีกหนึ่งสต็อกของ Perfectcar รถมือสองกรุงเทพของเราตอนนี้อันนี้คือสาขาที่สองเรากำลังสร้างอยู่นะครับอีกไม่นานประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงตอนนี้ใครอยากได้รถโปรดีๆติดตามกันที่นี่ได้เลยกับ Perfectcar อาติสสี่สองเจ็ด ใช้เงินออกรถพันเดียวเท่านั้นครับจ้ามาแล้วว่าเราเข้ามาอยู่ภายในของ ที่จอดรถสุดหรูของเรา นะครับเป็นลานเขาเรียกว่า Open Air เราอยู่กันที่หน้าโชว์รูมใหม่ตอนนี้ครับยังเป็นพื้น โล่งๆแบบนี้แต่ไม่ต้องกลัวประมาณ หกเจ็ด เดือนไม่เกินรอตรงนี้จะขึ้นเป็นโชว์รูมใหม่ใหญ่ที่สุดในหนำแดงเลยนะ ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือถ้าใครใจร้อนอยากรู้ราคาก่อนโทรเลยเบอร์ด้านล่างนี่แหละแต่ผมจะเริ่มให้นะครับคันแรกเลยด้านนี้จะได้ไม่เสียเวลา รถทุกคันครับคือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี หน้า Motor Change ทั้งหมด ไมล์เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลและไมล์เยอะสุดอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น โล แต่คันนี้คันแรกครับหกแปดสามศูนย์ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น กิโลนะครับสีบรอนซ์เงิน เอาถัดมา คันข้างๆเลยครับเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับและคันต่อไปครับของฝั่งนี้ก็จะมีทะเบียนเจ็ดศูนย์สี่สาม หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันกิโล รถโฉมเดียวกันปีเดียวกันหน้าเดียวกันทั้งหมดและจัดโปรโมชั่น สอง สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันบาท แล้วก็ทะเบียน เก้า สองเก้าแปดหนึ่งนะครับคันนี้คันนี้สองเก้าแปดหนึ่งคันนี้ก็ราคา สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกันเข้ารวมโปรโมชั่นของเรานะครับ อ่ะไล่ฝั่งนี้กันบ้างฝั่งนี้ผมจัดคันนี้เข้าไปด้วยครับ ไมล์น้อยสุดเลย หกศูนย์แปดสี่คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กิโลนั้นน้ำดีครับตรงนี้หญ้าขึ้นสูงนิดนึงแทบจะไม่เห็นทะเบียนกันแล้ว แล้วก็คันละริมครับโปรดิวเซอร์ สี่ศูนย์เออเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งครับผมตาลายแล้วคันนี้ไมล์ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโล นะครับย้ำอีกทีว่ารถ หน้าเดียวกันปีเดียวกันนะครับเลขไมล์ก็ตามที่ผมแจ้งเลยแต่รถทุกคันสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นให้มาเทียบราคากันนะครับ และในไลฟ์สดหรือว่าใน YouTube ของเราจะพูดกันเสมอว่ารถอาติสเนี่ยเรามีกันมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ คัน แค่จอดอยู่ตรงนี้นะ ก็ประมาณราวๆสักสามสิบกว่าคันแล้วนะครับผม ราวๆนี้ก็ประมาณสักสามสิบกว่าคันแล้วแต่ ที่โชว์รูมแปดสิบเจ็ดของเราก็ก็จอดอีกเยอะมากนะครับก็ไม่มีทางเดินเลยบางท่านบอกว่าดูรถแล้ว รถอยู่ไหนรถอยู่ที่นี่นี่เองครับโชว์รูมใหม่ของเรา เอาเริ่มจากคันนี้ครับ ฝั่งนี้บ้าง คันที่คันนี้เป็นคันที่คันที่เจ็ดนะ หกหนึ่งแปดห้า คันนี้ไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันกิโลครับผม แล้วก็คันข้างๆครับ สองแปดเจ็ดห้าเลขไมล์อยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโล อืม ไอ้คันนี้ทะเบียนสวยเอาไหมเอาไหม หกหนึ่งเจ็ดแปดเอาคันนี้ไปด้วย เลขไมล์อยู่ สองแสนแปดหมื่น โลโอ้ เลขไมล์ค่อนข้างสูงครับก็ลองเทียบสภาพดู ย้ำว่ารถของที่ Perfectcar เป็นรถเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มากไม่น้อยเราขายราคาเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นมาก่อนได้ก่อนมาช้าก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เลือกนะครับ คันสุดท้าย หกศูนย์เก้าสาม คันนี้เลย สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโล ทั้งหมดนี้ผมให้ราคาเดียวเท่านั้นไม่ร่วมกับโปรอื่นเลยนะครับย้ำนะเป็นโปรพิเศษถือว่าแวะเวียนมาเยี่ยมบ้านบอสเราที่กำลังปลูกใหม่ผมให้ อาติสราคาเท่าต้นไม้นะ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นไม่เก็บเพิ่ม เอาแบบนี้เลยนะครับยังไงถ้าใครชอบ โทรเลยเบอร์ด้านล่างนะครับสไตล์นี้แหละผักกับผักไม่เคยคิดนะหรือว่าพริกไม่เคยขัดนั่นเองถ้าชอบแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกับชาว Perfectcar รถมือสองกรุงเทพนะครับ ใครอยากได้รถสวยๆอย่าลืมโทรโทรเลยโทรเลยครับ นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ